Indirect ดูผลนะครับ มันจะออกมาให้แค่นี้ คือมันจะบอกว่า indirect effect ทั้งหมดนะครับ indirect effect ทั้งหมดเนี่ยจาก x ที่วิ่งไปหา c นะครับจาก x ที่วิ่งไปหา c เนี่ย ซึ่ง indirect effect จาก x วิ่งไปหา c มันบอกว่ามีค่าเท่ากับจุด687นะครับ 0.687 แล้วมัน sig ก็แสดงว่า y กับ xy นั้นเป็น mediator ทีนี้ เราก็อยากรู้ว่า เอ้าแล้วที่มันส่งไปหา y แล้ว y วิ่งไปเนี่ย indirect เท่าไหร่ แล้วผ่าน x y เท่าไหร่ แต่ในนี้มันไม่บอก มันบอกแต่ว่า ทั้งหมดนะจุด687มันบอกแค่นี้ นะครับทีนี้ ถ้าสมมุติเราใช้คำสั่ง VIA นะครับจากตัวนี้ VIA เปลี่ยนเป็น VIA นะครับเดี๋ยวผมจะลองรันใหม่ นะครับ ความแตกต่างมันคือตรงนี้ เดี๋ยวไปเอาพุทที่พวกเราเห็น จริงๆแล้วนะครับเนี่ย คำสั่ง ไอตอนเขียนโมเดลเขียนเหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนแค่ว่าจาก IND เป็น VIA เนี่ยพวกเราดูนะครับจริงๆแล้ว indirect effect ทั้งหมดมันเป็นจุด715มันไม่ใช่จุด687เมื่อกี้ IND บอกเราว่าเป็นจุด687เพราะ IND จะบอกแค่ว่า x วิ่งผ่าน y ไปหา c เนี่ย ค่า indirect effect คือจุด687แต่ จริงๆแล้วอะไรครับ x ยังส่งผลอิทธิพลทางอ้อมผ่าน y x y ไปหา c อีกจุด028เห็นไหม เพราะนั้นรวม indirect effect ทั้งหมดก็คือเอา2ตัวนี้มารวมกัน คือจุด687แล้วก็จุด028รวมเป็นจุด715ซึ่งมันจะบอกเราทั้งสองเส้น นะครับมันจะบอกเราทั้งสองเส้นว่าอิทธิพลรวมเท่าไหร่ นะครับ แล้วมันตอบคำถามได้ด้วยว่า1 indirect effect เนี่ย ที่ส่งไปทั้งหมดจุด715มัน sig ไหมมัน sig ตัวที่ส่งผ่าน y นะครับตัวที่ส่งผ่าน y ตัวเดียว sig ไหมก็ sig ตัวที่ส่งผ่าน y กับ xy ก็ sig เหมือนกัน นะครับ นี่คือความแตกต่างของคำสั่ง IND กับ VIA นะครับแล้วถามว่าเรา ทำไม เราสามารถทำ IND ให้มันออกมา2ตัวอย่างนี้ได้ไหม คำตอบคือได้ แต่เราต้องเขียนคำสั่งเพิ่มนะครับแทนที่เราจะเขียนแค่คำสั่งเดียว เรากลับต้องเขียนคำสั่งถึง2ชุดนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับ สมมติว่าเราจะให้มันออกแบบนี้ เราก็เป็น inv เหมือนเดิมก่อนเนาะแล้วก็ c i n v x y y แล้วก็ x อย่างนี้คือต้องเขียน2ชุดให้มันออก2ชุด นะครับลองรันดู เห็นไหมครับมันถึงจะออกให้2ชุด ออกเหมือนกันเลย แต่ว่าในกรณีที่เราเขียน VIA ตัวเดียวเนี่ย มันก็จะออกให้หมดเลย มันวิ่งผ่านตัวไหนบ้างมันออกให้หมดเลยด้วยค่าเท่าไหร่ นะครับซึ่งถามว่า ตัวไหนสะดวกกว่ากัน ในกรณีที่เรามี mediator 2ตัวคำตอบก็คือคำสั่ง VIA นะครับเพราะนั้น ยิ่งถ้าเรามีหลายตัวเนี่ย เวลาเราเขียน indirect บางครั้งมันลืมนะครับบางครั้งมันลืมมันก็จะทำให้ มันอาจจะมองภาพไม่ครบถ้วนนะครับ มันก็ ทำให้เราอาจจะทำงานแล้วมันเกิดข้อบกพร่องก็คือ ไล่โมเดลไม่ครบอะไรพวกนี้ นะครับเพราะนั้น คำสั่ง VIA ก็จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ